ซีโร่ ซีโร่ จะรอดไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ พวกเราคือเมาแมวนะคะ ก็วันนี้มีคนส่งของมาให้ ทุกครั้งที่มีคนส่งของมาให้ทางเราก็จะชื่นชมนิยมคุณอยู่ เสียงเครื่องซักผ้า แป๊บนึงแล้วกัน ก่อนหน้านี้เรายังไม่เคยได้ทำเป็นคลิปแบบนี้มาก่อนนะคะ นี่ก็จะแบบแกะแล้วก็ดูกันไปพร้อมๆกันนะคะ มาเริ่มกันเลย ซีโร่สนใจไหม อ๋อ นางอยากเล่นของเล่นอย่างอื่นอีกนะคะ อืม ฮึบ ปลอกคอ ซึ่งพอดีมากๆ เพราะว่านางดาลีก็คือตั้งแต่ปลอกคออันเก่านะคะ นางก็คือกัดจนเปื่อยอะ แล้วก็ถอดทิ้ง ไง แล้วก็ ถ้าอย่างดาลีก็คือ เฮ้ย ไม่ เรามาแกะกันเลยนะคะ ของซีโร่ก่อนแล้วกัน
ของซีโร่ก่อนละกัน
โอเค สลับดีกว่า อันนี้สีดูคุณชายอ่ะ เดี๋ยวอันนี้ให้ลีออนดีกว่านะคะ เพราะว่าลีออนเป็นคุณชายของบ้าน อ่ะ อันนี้เป็นของซีโร่
เรื่องของซีโร่
ขอแอบเปิดดูคลิปวิธีการใช้นิดนึงนะคะ
วางมือจับปมผ้าแล้วรูดอ๋อโอเควิธีปรับกลับจับเส้นคู่ด้านในไว้หนึ่งเส้นแล้วรูดปม ยังไงอะอ่ะโอเค
เดี๋ยวเราจะลองมาใส่กับซีโร่นะคะ โอเค จับได้แล้ว อึ๊บ อ่ะ หนูยืนอย่างนี้ไว้นะ อุ้ยเล็กกว่าหัวเยอะเลยอะ เดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้ เขาจะ อ๋อ โอเค อ่ะ โชว์ โชว์ โชว์กล้องนิดนึง ซีโร่ ไม่เห็นน้องหมีเลยอ่ะ อันนั้นของพี่ลีออน เดี๋ยว ลีออนกำลังมองเราอยู่ เดี๋ยวเราจะลองไปใส่เขากัน แต่ว่าลองรูดออกมาเยอะๆก่อน โอเค ไอ้ลีออนขอใส่หน่อย อุ๊ย เหมือนไม่ต้องปรับอะไรเท่าไหร่เลยค่ะ นี่คือแม่แมวใช้ขาหนีบไว้นะ โอเคได้ละ อายน่ารัก เอ๊ะ แม่ใส่กลับด้านเหรอ ไม่ โอ้ no อ่ะโอเคไม่เอาหน้าหมีออกมามือยังไม่สะดวกในการจัด โอ้ยเห็นแล้วหงุดหงิดยังไงก็ต้องจัดให้ได้อ่ะ อ่าโอเคขอบคุณนะคะเช็ดขี้ตาหน่อยเดี๋ยวไม่หล่อ เสร็จไปแค่สองตัวเหนื่อยจ้ะคือพอแม่แมวใส่เข้าไปแล้วก็แบบแอบงงเองอะแต่โอเคอย่างน้อยก็ นะคะแต่จริงๆอ่ะอันนี้คือเป็นอันที่ขอให้ทางคุณเจ้าของเขาแบบคิดมาให้นะคะคนที่เราขอ request ไว้เลยอ่ะคือนี่จ้ะ ของคุณดาลีว่าดาลีอ่ะเป็นแมวผู้หญิงคนเดียวของบ้านนะมีความน่าขรึมคนชอบดูไม่ออกว่าเป็นลูกสาวคนมีลูกสาวก็อยากจะให้คนรู้ว่าเนี่ยคือลูกสาวเราก็ขอว่าขอสีนี้แล้วกันขอชมพูที่สุดแล้วก็ ส่วนเดี๋ยวดาลีเนี่ยต้องรอให้พ่อแมวมาช่วยใส่นะคะ ก็ขอบคุณ Kitty Cotton มากๆให้ดูอีกรอบขอบคุณสุดๆนะคะ ถ้าเพื่อนสนใจก็ลองไปติดตามดูได้ไปดูในเพจเขาไปดูใน ไอ จี คือเราสามารถเลือกได้หมดเลยนะคะว่าเราจะเอาเส้นยังไงแล้วก็จะเอาไอ้ตัวตุ้งติ้งเนี่ยเป็นอันไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ customize ได้หมดสั่งซื้อได้แบบไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลเรื่องไซส์เลยแล้วอีกอย่างที่เป็นข้อดีสุดๆไปเลยมันเบามากแมวมันไม่รำคาญอ่ะก็อ๋อตอนนี้มีโปรด้วยถ้าซื้อสองเส้นคืออยู่ในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นก็ฟินเลยแหละ
ฟินเลยแหละ
ก็เป็นว่าขอบคุณที่ดูคลิปแรกๆของเรากันมันก็คงยังมีอะไรที่แบบไม่ค่อยโอเคอีกเยอะพยายามจะแก้ไขกันนะคะยังไงก็ขอบคุณมากแล้วก็ติดตามในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ เป็นอารยะขัดขืนนะ
นี่สุชิงชิงเออเออไปไหนไปไหนไปไหน
เมียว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 